สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon By Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกไม้แบบนี้นะคะ เป็นลายน่ารักทำง่ายนะคะ แบบนี้เลย สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นที่ใช้ทำตัวนี้เป็นริบบิ้นตาเพชรนะคะ เบอร์สองค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นตาเพชรเบอร์สอง เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่เก้าสิบเซนติเมตรค่ะ พับครึ่งริบบิ้นนะคะ แบบนี้ รีดรอยพับให้เป็นรอยค่ะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านเลยนะคะ แบบนี้เลย พับครึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นเรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงตรงนี้ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาในห่วงแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ฐานสี่แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาขึ้นฐานแปดกันนะคะ โดยเราจะพับริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้ค่ะ พับเฉียงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เส้นด้านล่างขวามือนะคะ พับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พับเฉียงขึ้นมาด้านบนแบบนี้ เส้นด้านบนนะคะ ตรงนี้พับเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นด้านล่างทางซ้ายมือนะคะ เส้นนี้นำปลายริบบิ้นค่ะ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ช่องตรงนี้เลยเพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ฐานแปดแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมาสี่เส้นนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้เส้นที่สามทับเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ ทับเส้นที่สามแบบนี้นะคะ ริบบิ้นทับกันด้านบนสี่เส้นนะคะ ด้านล่างก็มีอยู่สี่เส้นแบบนี้ จากนั้นนะคะเราจะวางริบบิ้นนะคะ เส้นด้านบนเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ วางลงมาแบบนี้เลย ระหว่างกลางเส้นนี้นะคะ แบบนี้เลย จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างเส้นนี้ค่ะ ขึ้นมาทับด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนเส้นนี้ลงมา หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้เลย วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างก็จะหมดแล้วนะคะ เราก็จะให้ริบบิ้นด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ เหลือแค่สามเส้นนะคะ เราจะวางเส้นแรกเส้นนี้ค่ะ วางลงมาแบบนี้นะคะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้เลย ไม่ต้องทำอะไรนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะจับริบบิ้นยกขึ้นมาค่ะ ใช้มือซ้ายเราจับไว้นะคะ แบบนี้นะคะ ประคองไว้แบบนี้ค่ะ เราจะปัดสามเส้นที่เหลือไว้ด้านหลังนะคะ แบบนี้เส้นนี้เราก็ปล่อยไว้แบบนี้เลย เราจะดันริบบิ้นตรงนี้ออกมานิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราจะเอาสามเส้นที่เหลือนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปตรงๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สองนะคะ สอดผ่านห่วงที่หนึ่งนะคะ ให้ริบบิ้นมาโผล่ห่วงที่สอง แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย สอดเข้าไปตรงๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ สอดผ่านห่วงที่หนึ่งที่สองนะคะ ให้ริบบิ้นโผล่ห่วงที่สามค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะสอดเข้าไปแบบนี้เลย ดึงนะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย เราจะปล่อยมือค่ะ ปล่อยมือ เราจะได้ลักษณะนี้ เราจะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ ค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะยังไม่แน่นนะคะ จะยังดูหลวมๆแบบนี้นะคะ เราจะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา เราจะได้ลักษณะนี้เลย ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ แบบนี้ ใช้มือซ้ายช่วยประคองนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ไล่ดึงทั้งแปดเส้นนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะจับแบบนี้ จับริบบิ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นค่ะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับมาไว้ในมือแบบนี้ เราจะนับไปหนึ่ง สอง สามนะคะ นับมาสามเส้น วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามแบบนี้นะคะ ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ ด้านล่างแบบนี้ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมืออีกหนึ่งเส้นค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมนะคะ นับมาสามเส้นวางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมค่ะ นับมาสามเส้นเหมือนเดิม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามนะคะ แบบนี้เลย จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นค่ะ นับไปหนึ่ง สอง สาม วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่สามเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นด้านบนเราก็จะเหลืออยู่สามเส้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ ทับเส้นสุดท้ายนะคะ ที่เราพาดมาเมื่อกี้ ลอดเข้าช่องนี้นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่สองนะคะ สอดเข้าช่องเดิมของเส้นที่หนึ่งนะคะ ให้ปลายริบบิ้นมาโผล่ช่องที่สองถัดจากเส้นที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่สามนะคะ สอดช่องเดิมนะคะ เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สามถัดจากเส้นที่สองตรงนี้ค่ะ เราก็ดึงนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้เลย พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา แล้วก็จะค่อยๆไล่ดึงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงทั้งแปดเส้นค่ะ ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราจะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ โดยสอดตามแนวนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งแปดเส้นนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะไปเร็วนิดนึงนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนไม่ทันก็สามารถหยุดวิดีโอนะคะ สต็อปวิดีโอไว้นะคะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ แบบนี้เลย แล้วก็สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ พอเราสอดครบแล้วเราก็ไล่ดึงค่ะ ค่อยๆไล่ดึง ทั้งแปดเส้นให้กระชับนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา ด้านบนเราก็จะได้ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเราจะจับแบบนี้ค่ะ จับแบบนี้ เราจะเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับขึ้นมาไว้ในมือหนึ่งเส้นค่ะ จับมาเราจะนับไปห้าเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เส้นที่ห้าตรงนี้ค่ะ เราจะวางริบบิ้นเส้นที่เราจับไว้นะคะ หน้าเส้นที่ห้าแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ ด้านล่าง เส้นต่อไปเส้นนี้นะคะ แล้วก็ นับไปห้าเส้นเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ตรงนี้หน้าเส้นที่ห้า เราก็วางนะคะ แล้วก็ทำลมไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ทำลมไว้แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้ แล้วก็จับมาไว้ในมือ นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนเดิมค่ะ วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่ห้านะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ใช้มือเราจับไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นด้านบนเราก็จะเหลืออยู่ห้าเส้นแบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นนี้นะคะ สอด ทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้ลอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ สอดนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สอง สอดช่องเดิมนะคะ แล้วก็เบี่ยงให้ปลายริบบิ้นมาโผล่ช่องที่สองนะคะ ถัดจากเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้เลย เส้นที่สามนะคะ สอดช่องเดิมค่ะ สอดเข้าไปช่องเดิม เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่สามนะคะ ถัดจากเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ ดึงค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นที่สี่แล้วก็สอดช่องเดิมนะคะ สอดช่องเดิม เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่ สี่นะคะ ถัดจากเส้นที่สามนะคะ ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เส้นที่ห้านะคะ แล้วก็สอดช่องเดิมนะคะ สอดช่องเดิมของเส้นที่หนึ่งนะคะ ให้ริบบิ้นมาโผล่ ช่องที่ห้านะคะ แล้วก็เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่ห้าแบบนี้ ถัดจากเส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ เขาจะยังไม่แน่นนะคะ พลิกกลับด้านมา แบบนี้ แล้วก็ จะไล่ดึงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ค่อยไล่ดึงทั้งแปดเส้นเลย ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ใช้มือซ้ายช่วยประคอง แล้วก็ไล่ดึงค่ะ เราจะได้ด้านบนประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ แล้วก็สอดเหมือนเดิมค่ะ ตามแนวริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นจะโผล่ช่องที่สามเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย สอดให้ครบเลยนะคะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดาค่ะ แล้วก็ไล่ดึงนิดนึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เราก็จะได้ด้านบนประมาณนี้นะคะ ด้านบนเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะมาทำกลีบกันนะคะ ทำกลีบด้านข้างตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็จะจับแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มทำเส้นนี้ค่ะ แล้วก็จะพับริบบิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ พับมาทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องด้านหน้าตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ข้ามเส้นนี้มา แบบนี้นะคะ สอดตรงนี้ แล้วก็สอดค่ะ ริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย เส้นที่สองก็จะอยู่ด้านในแบบนี้ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สองนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม เอาเส้นที่สามไว้ด้านในแบบนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ ข้ามเส้นนี้นะคะ มาสอดช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย ข้ามเส้นนี้นะคะ มาสอดตรงนี้ แล้วก็สอดนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ ริบบิ้นโพ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงกลีบนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลย เส้นที่สามนะคะ เส้นที่สามเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะแบบนี้ ข้ามเส้นนี้นะคะ สอดตรงนี้ค่ะ สอดตรงนี้เลย สอดด้านหลังตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่สี่ พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมา ข้ามเส้นนี้นะคะ สอดตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงกลีบนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นมาทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ สอดช่องตรงนี้ค่ะ ข้ามเส้นนี้นะคะ สอดตรงนี้ แบบนี้เลย สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงกลีบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ ข้ามเส้นนี้นะคะ มาสอดตรงนี้ค่ะ แล้วก็สอดเลยนะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงกลีบนะคะ ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ แบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ สอดช่องตรงนี้นะคะ ข้ามเส้นนี้นะคะ สอดตรงนี้ ตรงนี้เขาก็จะสอดยากนิดนึงนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ เราก็ดึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่แปดนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ แบบนี้ พับริบบิ้นลงมา ทางขวามือ พับปลายริบบิ้น แบบนี้ค่ะ สอดช่องตรงนี้เลย ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็จะดึงกลีบนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะได้กลีบประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ดึงกลีบจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ แล้วก็จะพลิกกลับด้านมาค่ะ พอเราได้กลีบที่เท่ากันแล้วเราก็พลิกกลับด้านมา จับตะแคงแบบนี้นะคะ พับริบบิ้นตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ เก็บริบบิ้นส่วนเกินนะคะ เราก็ใช้แหนบนะคะ ถ้าดึงยากแล้วก็ใช้แหนบช่วยดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็รีดตรงนี้นิดนึงนะคะ ถ้ากลีบเขาเด้งขึ้นแล้วก็ดึงนิดนึงนะคะ พับนะคะ แล้วก็สอดนะคะ ทำแบบนี้จนครบทั้งแปดเส้นนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ถ้ากลีบเด้งขึ้นแล้วก็ดึงนิดนึงนะคะ พับนะคะ สอดนะคะ แบบนี้ ดึงนิดนึง พับ สอดนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังเราก็จะได้แบบนี้ กลีบด้านบนแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยค่ะ ตัดให้ชิดนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ตัดริบบิ้นส่วนเกินนะคะ ด้านหลังเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ด้านหน้าก็แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตกแต่งนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังแล้วก็สามารถนำเหรียญมาวางตรงนี้ค่ะ จับแบบนี้ค่ะ ใช้แหนบนะคะ ช่วยหมุนลงไปนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ